อุทัยผสมกับชลบุรี
ค่ะ
เนี่ยก็จะได้มาอย่างที่เห็นเนี่ยเป็นควายรุ่นใหม่
โหแต่ตัวนี้สูงมากเลยนะคะเนี่ย
ครับแล้วก็ยังไม่หยุดสูง
ดูความสูง ค่ะเราชมเหล่าแม่พันธุ์ไปหลายสายพันธุ์แล้วนะคะตอนนี้เรามาดูอีกหนึ่งสายซึ่งเป็นสายไหนคะคุณนุ
อ่านี้แม่เขาเป็นชลบุรี
ค่ะ
พ่อเขาปางแปดริ้ว
โอ้
อันนี้ออกมาจากคอกพี่วิเลย
ค่ะ
พี่วิเจ้าของปางแปดริ้ว
อืมตัวนี้เหรอคะ
ครับครับถ่ายไปที่อีสานแล้วผมไปซื้อต่อ
อ๋อแล้วตัวนี้นี่คุณนุไปเห็นตัวจริงเขายังไงคะหรือว่ามีคน
ก็ไปดูตัวจริงตอนแรกไปซื้อควายอื่นเห็นเขาตั้งแต่ตัวเล็กๆเขาก็ตัวเล็กๆก็โตตามพันธุกรรมนะก็ค่อยโตดูดูเหมือนไม่โตอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดูเหมือนไม่โต
อันนี้เป็นมาเป็นสายชลบุรีใช่ไหมคะตัวนี้
ครับ
แล้วอย่างนี้สายชลบุรีสายอุทัยสายอีสานสายดาวซีพีอย่างเงี้ยมีความแตกต่างในแต่ละสายยังไงบ้างคะ
อ่าอย่างยกตัวอย่างตัวนี้นะครับชลบุรีก็จะได้สูงยาว
ค่ะ ค่ะ
นะครับบวกกับปังก็มาจากอุทัยก็จะได้สองสายเลือด
อืม ค่ะ
ออกมาก็จะใหญ่อย่างเดียวกระดูกใหญ่ดาวก็จะได้การส่งลูกลูกลูกดีเจ้าเนื้อ
อือฮึ ค่ะ
อีสานก็เจ้าเนื้อ
อ่า
อุทัยก็ตอบโจทย์ทุกสายพันธุ์อยู่แล้วไปได้ทุกสายพันธุ์
อย่างนี้ถ้ากับว่าแต่ละสายนี่เขามีจุดเด่นจุดด้อยคือแบบว่าแตกต่างกันไปคือจุดเด่นส่วนมากจุดเด่นแต่ละจุดนี่คือไม่เหมือนกัน
ก็ เมื่อ เมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยตอนนี้ก็มาผสมผสานกันก็จะกลายเป็นจุดเด่นอย่างเดียว
อืม
จุดเด่นอย่างเดียวแล้วมันจะให้เด่นออกมาเนี่ย อุทัยผสมกับชลบุรี
ค่ะ
เนี่ยก็จะได้มาอย่างที่เห็นเนี่ยเป็นควายรุ่นใหม่
โหแต่ตัวนี้สูงมากเลยนะคะเนี่ย
ครับแล้วก็ยังไม่หยุดสูงเพิ่งสี่ปี
ดูความสูง ใช่ เพิ่งสี่ปีเองเหรอคะโหตัวนี้ตัวนี้ค่อนข้างที่จะ
ครับ สี่ปีสามเดือน
ใหญ่สมบูรณ์มากเลยนะคะตัวนี้อนาคตเขาอาจจะใหญ่ตอนนี้เขาสูงประมาณเท่าไหร่แล้วคะเนี่ยคุณนุช
ครับ อันเนี้ย ผมวัดไปนานแล้วนะร้อยห้าสามคุณก็วัดร้อยห้าห้า
โอ้แต่ควายชลบุรีได้โครงสร้างอยู่แล้วเนาะได้ความสูงได้ลำตัวความยาวของเขาอะไรอย่างนี้แล้วหน้าตาของเขาออกจะแบบ
ครับ ก็ ใช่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  ครับ
เหมือนแบบกึ่งกึ่งแบบไม่หวานจ๋าอะไรอย่างนี้อาจจะเฟี้ยวๆหน่อยอะไรอย่างนี้ดู
ครับ เป็นควายรุ่นใหม่
โอ้นี่นะคะเป็นเจนใหม่เลยนะคะนี่เพิ่งอายุยังน้อยอยู่ด้วยเขาสามารถเจริญเติบโตไปได้อีก
ครับ
อาจจะถึงร้อยห้าสิบห้าบวกด้วยมั้งคะเนี่ย
อันนี้ก็จะมีเท่าพี่วิเคยเอาน้ำเชื้อมาส่งเนี่ยก็ตัวนี้น่าจะเจ็ดเจ็ดร้อยหกสิบหกสิบ
โอ้
สิบได้อยู่
โหเราต้องติดตามเราต้องติดตามเขาเลยนะคะนี่น้องปังปอน
โตไปเรื่อยๆครับน้องปังปอน
ชื่อเหมือนขนมเลยนะคะเนี่ยชื่อเหมือนการ์ตูน
อันนี้แล้วเขามีลูกลูกแรก
ค่ะ
กับแก้วฟ้า
อืมไปไหนแล้วปัง
อ่าน้องปังปัง
ไปไหนแล้วปัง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 นี่เป็นสายพันธุ์ทางเผือกไปทาง
แก้วฟ้าครับ
ทางพ่อของเขา
ครับก็คือแม่เขาควายควายดำนะครับก็คือทับกับพ่อเผือกเนี่ยแล้วออกมาเป็นเผือกแสดงว่าเขาให้ลูกเป็นทางพ่อจ่าเลยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ โอ้โหนี่นะคะน้องปังปังดูข้างหลังนั่น
อ่า อ่าลูกแรก
อันนี้คือปังปังนี่กี่กี่เดือนแล้วคะคุณนุ๊ก
ปังปังนี่สิบสิบเดือนแล้ว
โอ้สิบเดือนแล้ว
มันได้กระดูกแต่ส่วนสูงเนี่ยยังยังยังไม่ได้อยู่
ค่ะก็คือได้หนึ่งได้อ่าไปทางพ่อเรื่องสีผิว
อ่าแต่ผมก็
หน้าตา
ก็มั่นใจนะเพราะเข่ากระดานเข่ามันใหญ่เนี่ย
อ่า
ผมว่ายังไงมันต้องสูงใหญ่ติดพ่อติดแม่แน่
ค่ะ อ่าแม่ก็ใหญ่พ่อก็ใหญ่มันก็
ครับ
พันธุกรรมอย่างที่คุณนุกเคยบอกไว้เรื่องพันธุกรรมอาจจะใหญ่ขี้เล่นมากเลยนะคะนี่ปังปัง
ครับ อืม อ่าบางปัง
คืออ่ากระบะกระบาลเขาเขาเริ่มออกแล้วเหมือนกันนะคะนี่ปังปังพี่เต๋อไปจับกระบาลเขาปังปังนี่ลูก
ใช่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  อืม
นี่กระดานเขาเขาเริ่ม
อ่ารูปไว้รูปไว้
ใหญ่ อะไรอย่างนี้
จะได้ไม่ดื้อ
ซึ่งความแตกต่างจากคุณแม่เขาก็คือนี่น้องปังปอน
ครับ
ปังปอนนี่คือได้แข้งขาใหญ่แล้วคือมีความอ่าเป็นสายเลือดชลบุรีเลยใช่ไหมคะคุณ
ครับแม่เขาชลบุรี
อืม
แม่เขาก็สูงอยู่ร้อยห้าสิบกว่า
ร้อยห้าสิบอ่ะแอบปัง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 อย่าลูก
อ่า
โอ้โห
<laughs> อันนี้คือปังปังนี่สิบเดือนคือซึ่งเป็นลูกของปังปอนนะคะตัวนี้เขามาทางพ่อนี่ค่อนข้างที่จะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือส่วนมากก็คือมาทางพ่อโดยตรงเลย
<laughs> ครับ ใช่ใช่ใช่
สีผิวอะไรเงี้ยเพศผู้ด้วย
ครับก็ไม่ไม่มีดำเลย
โหหน้าตา อ่าโอ้เป็นเผือกสำลีนะคะพ่อก็ใหญ่แม่ก็ใหญ่เงี้ยเท่ากับว่ามีชัยไปกว่าครึ่งเหมือนกันนะคะ
เปลือกสำลีเลย ใช่ครับยังไงก็ต้องใหญ่อยู่แล้ว
เพราะว่า อ่าสายพันธุ์เหล่าพันธุกรรมของเขาด้วยแล้วอย่างเงี้ยคุณนุ้มองว่าเกษตรกรบางท่านอย่างเงี้ยถ้าเราจะแนะนำเขาเนี้ยคือจะเลือกคัดแม่พันธุ์ยังไงบ้างคะคุณนุ
ครับ สิ่งที่เขาต้องต้องตอบโจทย์ตัวเองก่อนก็คือนะครับผมผมเอาเป็นว่าสามชอแล้วกัน
อ่า
นะครับการที่เขาจะ มาหันมาเลี้ยงควายถูกไหมครับก็คือสามชอก็คือชอบก่อนมีจิตใจรักควายก่อนนะครับชอบ
ค่ะ ค่ะ อ่า
อันที่สองก็คือเชื่อ
อืม
นะครับเชื่อศึกษาดูเชื่อในพันธุกรรม
อืม
เชื่อในฟาร์มนั้นๆ
ค่ะ
นะครับอันที่สามก็คือเราถึงจะไปช่วยเขาได้
อืม
เขาต้องมีสองข้อก่อนชอบเชื่อถูกไหมครับสิ่งที่เราช่วยก็ช่วยแนะนำเขา
แต่ในส่วนที่เรา อ๋อช่วยให้คำแนะนำกับ
ใช่ช่วยเรื่องจริง
เกษตรกรหรือว่าผู้ที่จะหันมาริเริ่มเลี้ยงควายอย่างเงี้ยอืม
ครับแต่แต่ถ้าเราไปเริ่มทีแรกเนี่ย
ค่ะ
ทำให้เขาชอบทำให้เขาเชื่อเนี่ยมันก็ยากถูกไหมครับถ้าเขามีชอบมีเชื่อเราก็ช่วยเขาได้แหละ
อืม
ช่วยให้ความจริงเขา นะครับสิ่งที่เขาคาด
ช่วยให้ความจริงช่วยให้ความรู้
ครับ
ในในฐานะที่คือขาดความรู้ในการเลี้ยงควายอะไรอย่างนี้ก็มาปรึกษาคุณนุได้
ใช่ ใช่ครับ
นะคะเพราะว่าโซนอยุธยานี่ส่วนมากก็คนเริ่มหันมาเลี้ยงควายค่อนข้างเยอะแล้วใช่ไหม
ก็เริ่มแล้วมีทักเข้ามา
ในฟาร์มของคุณนุนี่คือมีแม่หลายแม่อย่างเงี้ยพอที่จะจัดสรรแบ่งปันให้ท่านที่สนใจแต่ละท่านมาบ้างไหมคะเนี่ยอย่างซ้ายขวานี่คุณ
ก็ ก็ก็อย่างที่บอกนะ
ค่ะ
สามชอ
อืม
ชอบก่อนเชื่อ
ก็มาคุยกันก่อน
ครับเดี๋ยวช่วยอธิบายให้นะครับจากความเป็นจริง
อ่าว่า ค่ะ
ว่า
นี่
จะตัดสินใจยังไงก็สิ่งสำคัญเลยก็คือต้องใจเย็นๆค่อยๆค่อยๆใช่เพราะว่ามันอยู่กับเรานานไม่เหมือนมันไม่เหมือนสินค้าอย่างอื่นเป็นสัตว์มีชีวิตเราต้องเลี้ยงดูเขาเนี่ย
ค่ะ ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไป ค่ะ อ่า
ก็เป็นสิ่งสำคัญมากเลย
อืม
เรื่องน้ำเลี้ยง
ลักษณะเด่นของเขาหนึ่งความสูงได้อยู่แล้วล่ะ
ครับ
แข้งขาโครงสร้างเขาได้แล้วและส่วนต่างๆที่คุณนุประทับใจในควายตัวนี้คือ
ก็คือเขาเป็นเจนใหม่เนี่ยเป็นเป็นเป็นควายที่
อ่า
ครบในด้านพันธุกรรม
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเขาจะต่อต่อยอดไปอนาคตได้ตัวเนี้ย
อืมอายุอีกอย่างอายุเขายังน้อยอยู่ด้วยเนาะ
ใช่
สี่ปีเองใช่ไหมคะ
สี่ปี
โอ้แต่หน้าอกเขากว้างมากดูความยาวแข้งขาของเขาหน้าตาสวยตัวนี้สวยมากเลยนะคะเนี่ย
ครับ
มีความสวยสมบูรณ์สมมุติในตัวของเขาไม่ว่าจะอ่าช่วงหน้าอกของเขาพี่เต๋อลอดแป้นได้เลยอะ <laughs> พี่เต๋อเอาไหมทดสอบไหมลูกไม่เป็นไรพี่เต๋อบอกไม่เป็นไรเขาค่อนข้างที่จะโครงสร้างแสดงว่าควายสายชลบุรีนี่แข้งขาของเขานี่ค่อนข้างยาวหมดทุกตัวเลยนะคะ
ครับก็มีตัวผู้อยู่ตัวหนึ่งก็ก็ยาวอยู่
มีลักษ โอ้
ยาวขายาวใหญ่
อันนี้มันก็แตกต่างกับโซนภาคกลางเหมือนกันเนาะภาคกลางนี่อาจจะมีเจ้าเนื้อหน่อยอย่างเช่นสายสายอุทัยธานีอะไรอย่างเงี้ยควายแต่ละภาคแต่ละนี้มันมีความแตกต่างกันพอสมควรเหมือนกันเนาะคุณนุเนาะในในมุมมองของคุณนุอย่างเงี้ยเราจะพัฒนาปรับสายอุทัยสายอีสานแล้วอย่างเงี้ยแล้วมาสายชนอย่างเงี้ยฟาร์มของคุณนุนี่มีหลายสายพันธุ์ขนาดเนี้ยคุณนุได้มองแบบว่าแนวคิดยังไงคะคือแบบอาสายอุทัยอย่างนี้เราควรพัฒนาปรับไปยังไงต่อไปแล้วก็สายชนอะไรอย่างเงี้ยพัฒนาสายอีสานจะพัฒนาไปยังไงรูปแบบไหนอะคะคุณ
ครับ ใช่ อ่า ครับ อ่า สมมุติเนี่ยเรามีลูกใช่ไหมครับ ออกลูกออกหลานมา
ค่ะ
เรามาไขว้กันเนี่ยมันจะครบทุกสายเลย
อืม
มันก็จะกลายเป็นเหล่าที่เราพัฒนาขึ้นมาใหม่ เป็นเจนใหม่ต่อไป
ค่ะ
ครับก็จะตอบโจทย์ทุกเรื่อง
อืมโหเท่ากับว่าที่ฟาร์มของคุณนุ้ยนี่มีแม่หลากหลายสายพันธุ์มากเลยอ่ะ
ใช่ครับ
คือ อย่างเงี้ยเป็นความชอบแบบหรือว่าเราอยากจะพัฒนาไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยหลายๆสายพันธุ์อย่างเงี้ยเพราะว่าจากที่คุณแม่ดูนะคะคือมีทั้งสายต่างด้วย
ครับ อ่า
สายมูล่าสายจับด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วก็สายเลือดไทยด้วยอะไรอย่างนี้มีหลายสายพันธุ์มากเลยอย่างเงี้ยคุณนุมองว่าในการที่จะพัฒนาอ่าสายไทยเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่ากับสายต่างอย่างเช่นพวกมูล่าจำเนี้ยมันมีความแตกต่างกันพอสมควรไหมคะหรือว่ายังไง
สิ่งสิ่งสำคัญเลยนะครับ
คะ
เราเราต้องการอะไร
อืม
เราเราต้องการอะไรถ้าเราต้องการความใหญ่
อ่า
อันอันนี้ไม่ยากนะครับผมว่าไม่ยากเลยแต่อย่างที่บอกครับที่ที่พูดเรื่องโครโมโซมนะ
ค่ะ อ่า
เราพัฒนาควายเนี่ยยังไงมันก็ออกอ่าออกมา cross breeding อยู่แล้วนะครับเรา cross มันได้ก็ breeding มันก็ได้ยังไงมันก็ต้องใหญ่แต่ถ้าเราจะพัฒนาไปควายสวยงามเนี่ย ใช่ไหมครับเราก็ต้องคัดเลือกแม่พันธุ์
ค่ะ
ที่ออกลูกมาอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับผสมกับพ่อให้มันใหญ่มันก็จะออกมาตามที่เราต้องการก็อยู่ที่ความต้องการของเราเราต้องการอะไร
อืม อย่างสมมุติว่าเราอยากได้ควายสวยงามอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็เน้นอ่าควายใหญ่ควายสวยงามมาอย่างเงี้ยเหรอคะคุณนุหรือว่า
ครับก็ดูดูดูแม่แม่ที่ให้อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับพ่อใส่เข้าไป
อืม อืม
อัตลักษณ์มาชัดเจนก็จะเป็นควายงามแต่เรา
อืมแล้ว
จะคำนึงถึงใหญ่อย่างเดียวเนี่ย เราก็ควายสายยังไงก็ใหญ่
อืม
ก็อยู่อยู่ที่ความต้องการเรานะครับอย่างเงี้ยมันมีหลายสายพันธุ์เนี่ยก็อยู่ที่เราเลือกได้เลย
ค่ะ โอ้
ยังไงก็ต้อง ได้ตามความต้องการเรา
นี่นะคะคือ
อันนี้ก็เป็นจุดจุดหนึ่งนะที่ที่ที่เราต้องคิดต่อไปกรอบกรอบความคิด
ใช่ มันเหมือนทำให้เราไม่หยุดนิ่งกับความคิดเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
อย่างคุณนุ้นี่มีควายเนี่ยหลายแม่เหมือนกันอย่างเงี้ยในสมองของคุณนุ้นี่จะต้องแบบมีความคิดแต่ละตัวละตัว
ใช่
ไม่เหมือนกันแน่ที่เลยนะ
ต่อไปมันก็ต้องมีควายใหญ่ควายยักษ์แน่นอนอย่างลูกแก้วฟ้าโตเนี่ย
ค่ะ
เราจะไปใส่ตัวไหนเนี่ยที่เรามีอยู่เนี่ย
อืม
เราจินตนาการเนี่ยว่าเราต้องการแบบไหน
อืม
ใช่ไหมครับถ้าเราต้องต้องการใหญ่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ดูฟีโนไทป์ในเรื่องโครโมโซมมันเนี่ยที่มันจะไปไขว้
อืม
ให้มันใหญ่ขึ้นมา
ควายสายพันธุ์อันไหนที่ใหญ่ขึ้นไปอะไรอย่างงี้อืมค่ะ
ใช่ใช่ครับ มันต้องมีมันต้องมีตัวที่ที่ที่เราผสมได้อย่างที่เราต้องการเลย
อืมเท่ากับว่าในสมองของคุณนุนี่คือจะต้องแบบจินตนาการว่าอ่าอย่างอ่าสายพันธุ์ของแก้วฟ้าเราจะไปใส่กับตัวไหนเพื่อที่จะพัฒนาให้ใหญ่ขึ้นไปอีกให้โครงสร้างที่สวยงามขึ้นมาอีกเลยโอ้โหสมองของเราจะต้องทำงานตลอดเหมือนกันนะคะเนี่ยแล้วยิ่งหลายแม่หลายสายพันธุ์อย่างเงี้ยอย่างแม่ปังปอนเงี้ยเออได้ความใหญ่ความสูงแล้วหาสายพันธุ์นี้มาใส่แก้วฟ้ามาใส่อะไรอย่างงี้สายอุทัยอย่างเงี้ยยังขาดความสูงอีกนิดนึงอย่างเงี้ยเราก็ต้องคิดอีกใช่ไหมคะว่าเราจะเอาสายพันธุ์
ครับ ครับ ถ้า จริงๆแล้ว มันก็แค่กรอบกรอบความคิดสี่เหลี่ยมเล็กๆนะแต่ถ้าเราเข้าใจเรื่องฟีโนไทป์กับจีโนไทป์เนี่ยเราสามารถจะเขียนออกมาได้เลยนะ
อืม อ่า ค่ะ อ่า
ว่าสายพันธุ์นี้ใส่สายพันธุ์นี้
จีโนไทป์นี่คือทางด้านพันธุกรรม
ใช่โครโมโซมเขาเนี่ยเราก็เขียนออกมาได้
อ่า ค่ะ อ่า
ยังไงก็ไม่หนีความจริงอยู่แล้ว
อื
เราอย่าลืมวิชาการหนีหนีความจริงไปไม่ได้
ม อันนี้คือจุดจุดของอ่าคุณนุเลยนะคะคือมันต้องพันธุกรรมมาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพันธุกรรมใหญ่กับใหญ่
เมื่อเราผสมแม่สีอ่ะ
ค่ะ
แม่สีก็มีแค่สามสีถูกไหมครับเราต้องการสีอะไร
อ่า
เราต้องใส่แม่สีอะไร
อ่า
เดี๋ยวสีก็ออกมาตามนั้นอ่ะ ผมว่ามันไม่หนีตรงนี้หรอก
อืม
มันไม่หนีเรื่องพันธุกรรมหรอก
อืมก็จริงนะมันสามารถขยาย
อืม จริงๆแล้วเราไม่ต้องไปคิดเราตีกรอบความคิด
แตก อ่า
เราก็เขียนไล่ลงมาเดี๋ยวก็เจอความจริง
อื ม
อนาคต
ใช่เพราะว่า
แล้วสิ่งที่เราต้องการ
เพราะว่ามันสามารถแผ่ขยายไปได้
ครับ
จุดเริ่มต้นจากจุดเล็กๆอะไรอย่างนี้
สิ่งที่ สิ่งที่ง่ายก็คือให้มันเป็นควายยักษ์เนี่ยไม่ยากเลย
อืม
ควายโครโมโซมกันเนี่ยก็ไม่ยากเลยยังไงก็ยักษ์แน่นอน
อืม
แต่ถ้าควายแล้วต้องสวยอัตลักษณ์ด้วยเนี่ยมันก็จะยากขึ้นหน่อย
อืม อืม
อ่าหรือจะควายแล้วให้ออกมาเป็นเผือก
เนาะมันมีความต่าง
มันก็ยากขึ้นไป
อ่า อ่านั่นปังปัง
ปังปัง
นี่ปังปังขี้เล่นมากเลยครับเขาเท่ากับว่า
อ่าปังปังก็ก็มีความหวังเขานะ
อ่า
ก็คือเป็นพ่อพันธุ์
สิบเดือนแล้วนะคะเนี่ยสิบเดือนหน้าตาของเขาไปทางพ่อมากเลยนะคะดูนี่หน้าตาของเขา
ครับ อ่าเขาก็จะได้เขาใหญ่
แก้วตากระบะกระดานเขา
อ่า
เท้าหูเท้าเขาก็มาทางพ่อเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูปังปังกันบ้างนะคะปังปังนี่จุดเด่นของเขาคือ
นี่เขาได้เขาใหญ่เลย
นี่ กระดานเขาของเขาเริ่มมาแล้วหน้าผากของเขา
<laughs> หน้าใหญ่
โหขี้เล่นมากเลยนะคะนี่
ได้หน้าใหญ่
นี่แล้วก็ดวงตาของเขาไปทางพ่อมากเลยลำตัวแข้งขาใหญ่มากเลยนะคะที่สำคัญเชื่องมากพันธุกรรมมาดีสามารถขี้เล่นมากเลยนะคะ
เออ อ่า อืม
ชอบเล่นมากเลยอ่ะ เนี่ยเทียบกับแม่สิอันนี้คือมาทางพ่อค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะคะเนี่ยพี่เต๋อจับไข่เขาดิลูกไข่น้อยๆอ่ะ
จับได้เหรอ
จับได้ปันปัน
อ่ะจับเลยจับเลยได้นิ่ง
ปันปันที่เล่นอุ้ยเมื่อกี้สังเกตรังนมของเขาแล้วค่อนข้างใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยน้องน้องปังปอนเนี่ยค่ะสี่เดือนหูใหญ่สูงขนาดนี้
ครับเดี๋ยวลูกที่สองเขาก็จะใหญ่กว่านี้
อืม หน้าอกเขากว้างมากเลยสังเกตได้นะคะมีความเขาเริ่มนิ่งแล้วนี่หน้าอกของเขานะคะกว้างนิ่มมากเลยอะค่ะแล้วก็ขาอาจจะสูงสูงหน่อยเหมือนจะเขาบอกว่าควายชลบุรีนี่ไปทางลักษณะเหมือนม้า
ครับ ใช่ครับ
นี่นะคะดูแข้งขาของเขาแล้วก็ดูเล็บเท้าความนี่ความสูงของเขานิ่มมากเลยผิวเขาจะสวยมากเลยนะคะเนี่ย เต๋อสวยไหม
สวย
สวยกว่าแม่อีก
อ่า
<laughs> สวยกว่าแม่อีกนะคะตัวนี้ นี่ดูหน้าอกของเขากว้างมากเลยแล้วส่งลูกมาดีด้วยตัวนี้ตัวนี้ถือก็เท่าว่ากับเป็นแม่บล็อกของฟาร์มเราด้วยไหมคะคุณนุ
ได้เลยเป็นแม่บล็อกได้เลยตัวนี้
เป็นแม่บล็อกได้ด้วยไหมคะ
ครับขนาดลูกตัวแรกยังออกมาดีเลย
โหตัวแรกเท่ากับว่า ตัวต่อไปนี่คือเขาท้องอยู่ไหมคะเนี่ยตัวนี้
อันนี้ก็ผ่านไปรอบสองสองรอบละ
สองรอบ
ตรวจตรวจตรวจละ
ตรวจแล้วแต่ยังไม่ยังไม่ท้องเลย
ยังไม่ชัดเจน
อืมยังไม่ชัดเจนแต่ก็หูส่งลูกมาดีตามพ่อตามแม่ได้หน้าตาไปทางพ่อผิวไปทางพ่อสรีระอาจจะได้ทั้งพ่อทั้งแม่ได้ความสูงความใหญ่ของเขาขนาดแค่สี่สี่ปีเองความสูงเขายังเฉียดเฉียดร้อยห้าสิบห้าหรือเปล่า
ครับใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมคือใกล้ร้อยประมาณร้อยห้าสิบสาม
ห้าสามไม่ขาดเลย
ห้าสามประมาณร้อยห้าสิบสาม นี่นะคะความจุดเด่นของเขานี่แตกต่างแต่ละพื้นที่เหมือนกันเนาะควายแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันอาจจะได้ความแบบแตกต่างกันไปอาจอย่างควายภาคกลางสายอุทัยจะได้ความเจ้าเนื้อ
ครับ อืม
อีสานก็อาจจะได้เนื้อหนัง
อืม เนื้อหนัง
เนื้อหนังของเขาผิวของเขาอะไรของเขาลำตัวควายอุทัยก็โครงสร้างอาจจะแบบใหญ่หน่อยอะไรอย่างนี้
ครับ
อืมควายชลบุรีนี่ได้ความสูงความยาวลำตัวนี่เต๋อ
ครับ อ่า
ที่สำคัญเมื่อกี้คุณแม่แอบไปส่องบ้านท้ายของเขาแล้ว
อ่า
สวยสวยงามมากเลยนะคะบ้านท้ายของเขา พี่เต๋อชอบไหม ชอบขี่ไหม
ไม่เป็นไร
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณแม่น้องเต๋อต้องขอขอบคุณคุณนุมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเช่นกันครับ
ค่ะและหากท่านใดนะคะอยากจะเข้ามาชมควายหรือว่าอยากจะเข้ามาศึกษาเรียนรู้จากฟาร์มควายของคุณนุนะคะติดต่อได้ที่ไหนคะคุณนุ
ก็มี Facebook นะครับนุควายเสนานะครับตอนนี้ก็เปิดเฟซช่องทางนะครับรับเพื่อนทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ที่ พูดคุยเรื่องเรื่องควายนะครับที่เลี้ยงควายทุกท่านเลี้ยง แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า สอง สาม หนึ่ง แปด สี่ แปด สี่ แปดนะครับก็ยินดีนะครับให้ทั้งความรู้แลกเปลี่ยนกรอบความคิดนะครับกับทุกท่านเกษตรกรนะครับทั้งมือเก่าและมือใหม่แลกเปลี่ยนภูมิปัญญาแลกเปลี่ยนวิชาการนะครับแลกเปลี่ยนพันธุกรรมนะครับท้ายวันนี้นะครับ ทีมงานนุควายเสนาก็ต้องขอขอบคุณทีมงานเต๋อพาเที่ยวนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่ ถ่ายทำรายการที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับเพื่อที่จะไปปรับ การการใช้ชีวิตของการเลี้ยงดูนะครับสัตว์นะครับก็ถือโอกาสนี้นะครับมอบสิ่งดีๆนะครับอะไรที่เป็นประโยชน์กับเกษตรกรก็หยิบไปใช้นะครับอะไรที่คิดว่ามันยังไม่ใช่ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยกลับไปค้นคว้านะครับไม่ต้องเชื่อทั้งหมดนะครับสุดท้ายก็ขอขอบคุณเต๋อ พาเที่ยวแล้วก็ เอฟ ซี ของ เต๋อพาเที่ยวทุกท่านขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ คุณแม่ขึ้นอยู่ด้านล่างให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณแม่แล้วก็คุณนุขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ